ทำไม skin นี้มันพิกเซลแตกๆแปลกๆวะอีก
อันไหน
ตัวกูเนี่ย ชุดมันดูแตกๆกันไม่รู้
เป็นที่มึงแล้วล่ะ
มึงปรับกราฟิกเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
<chuckles> ฮะ กูปกตินะ
โทษทีครับ
อยู่ที่มึงแล้วมึงปรับไปเท่าไหร่แล้ว
อะไรวะ
โดมเดี๋ยวคอมกูดับไอ้แม่เหี้ย
อ๋อมางั้นเลย
มันดึงตันนั่งเลยเอ้า
เอ อ
ร่างหายคู่เลยวะคือแปลกูคีปไปเลย
กูยังไม่หกเนาะโอ้ยได้ปะอะ
โอ้ไม่ตาย เสียดายเลย เฮ้ย ต้องเอา Top Gun Maverick เอ้ยไม่ใช่เอาไอ้เนี่ยแหละ
กัดแม่งเลยอ้าวสวย
มีหกละ
มันแห่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ยแฟด ไม่มีอะไรหยุด
ไม่มีเวลากันแล้ว
ตายนะ
อุ้ยไม่ทัน เฮ้ยแล้วปล่อยอย่างนั้นเลยมึงก็ช่วยตีก่อน
เฮีย Cho'Gath triple kill ไปแล้วเมื่อกี้สาดสามตัวกูจัดหมด
<laughs> เนี่ยมีกลิ่นนะอันนี้คือมีกลิ่นความกลัวนะ
เฮ้ย
เออ
ล็อกล็อกดิล็อกดิ
พอ
งำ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 ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องใช้หรอก skill มึงอะ โดนป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ละ
โอ้ยไม่ได้นับคีป
ไม่น่าถามอ่ะเนาะ
ร่างกูเดือดร้อนอยู่
เฮ้ยกูตายแล้วเนี่ยตายแล้วอย่างเงี้ย
ร่างกู
ไม่ได้ว่ะไม่มี ulti แล้วสู้ไม่ไหว
ไม่ skill เหี้ยอะไรของแม่งเนี่ยงง
เอาข้างในเพื่อนง่ายกว่า
ไอ้นั่นมันปล่อยเดซี่หัวอย่างเดียว <laughs> คนเล่นเป็นต้องเล่นอย่างนี้ใช่ไหม จะไปล่างมาบลิก
No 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 no
ไปไหนวะ มันมาเหมือนจะมาล่ามก็หายไปเลย
ต้องอันติเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มันหิวอะไรกันอะ
เหี้ย
อันติ10 วิเลยอะ
ป้อมมันแตกแล้วเพื่อน เฮ้ยทำอะไรอะ
กูไม่ถึงอันติไม่ถึง แขวนกระไดไม่ไหวแล้วไอ้สัส หมดเลย
<laughs>
ไม่ได้เลยเลยตอนนี้90แล้วนะ
ก็คือไม่รู้มันตีทีเดียวมันตายเลยอะ มันอยู่ไหนวะ
ไม่เห็นมาลิกก็ไม่โผล่ มาลิกโผล่ละ
ลง
อือ
แตก
ตีซีเยอะเหมือนกันนี่นา
แม่งไม่ไปไหนสักที
เฮ้ย
แย่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
มีอะไรวะเนี่ย
แดก
อ้าวไม่มี อ๋อมีแล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรทรหดเลยขี่กระจัวชน
ไม่มีใครไปยุ่งกับบนเลย
ไม่ได้จะขี่เลย กลับมาอยู่กลับมาอยู่
ตกแล้วเหรอเอาไปอีกรอบ
ไปอีกรอบหนึ่งดาบอีกรอบแล้วกัน
ไหนกันไหน
ตัวเดียวเอาเปล่า
มันไปไหนกูวะนะ โอ้ยเต็มเลยกลางไปรับเต็มเลยถอยเลย เอาไปละหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวตัวไหนเนี่ย
ตัวไหนก็ได้ช่วยกูด้วยแต่กูจะตาย
สเปรย์มา
โอ้โหเอาเฟียไปหมดเลยกูไม่ได้อะไรอีกแล้ว
นี่ไง โอ้โห
ไม่ได้นะ
ไม่ได้เลยเหรอ
ยัง
เออพยายามอยู่แป๊บนึง เชียเฮ้ยไฟแม่งเอ้ยมาอย่างว่าไฟ
อยากจะเล่นอยู่อยากจะ ไม่อ่อนเพื่อนเท่าที
ไฟแม่งเอ้ย
แต่เราไม่สนใจเพราะเราจะเอามานี่ไงหลังบานเลยเพื่อน เอามาวลิกไหมหรือไกล
เอาไอ้ที่นี่ดิ มาแล้วเซตโตอุ้ยสวย อุ้ยจะตายเฮีย
ไอ้เด็กเหี้ย
อ้าว
<laughs>
เอ้ยเห็นเฉยเลย
กูรอด
ไว
ไม่อยากให้เธอท้องไม่อยากเป็นพ่อ กูไม่ได้เดินอีกแล้วเหรอ เฮ้ยได้ตัวหนึ่ง
มึงต้องเปิดอะถูกแล้วปั่น กูเข้าไม่ทัน
เข้าไป
เอาไปกันเน็ตโอ้ยไฟ อะไรตั้งหนาวะ
นั่นนี่
ถอยมาน้องถอยมาจะตายแล้วเฮ้ย
กูถอยไม่ได้ติดอะไรไม่รู้
มันล็อกผ่านชีฟมันล็อกนาน
อืม
เฮ้ย เอาไปดิปั่นไป กูไม่มีติ บายไปก่อน
กลาง
โห
กลางไปเยอะ
ไม่ได้เดิน
เย็ดแม่งเอ้ย อย่า รังแกกู
<laughs> ทั้งทีม
กูจะได้เบรกสักตัวไหมเนี่ย มันสโลว์ นั่น
โอ้ย
อีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเสร็จวิ่งหนี
จะไปดักหน้าอยู่พยายามไปอยู่
โอ้ย สั่งสู้แล้วเว้ย ไม่เข้าเซตบอกชิบหายแล้ว
ไม่ไหวอ่ะ โอ้มาตั้งไกล
เฮ้ยมันมา
ไม่น่าได้ได้ไง
ถอยเลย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 ถอย
อุ้ยโอ้โหแรง
ติดอะไรอะตัวกูเนี่ย
<laughs> ไปยิงทำไม
ไอ้เหี้ยติด
เอาแล้วกูเกี่ยวอะไร
เอ้า จะตายหมดเลยข้างหลังไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งฟรี
ลุงมาพอดีเลยโคตรเท่ลุงโคตรเท่อะลุงอย่างเท่ เท่จัด
เอามัน อุ้ย
อุ้ย น้ำได้ฮิว ก็ไปอีกรอ้บ
โอ ย
ก็บอกกูทำหน้าที่แล้วไปก่อนนะ
โอ้ย
สู้ได้จะสู้ได้
ไปแก
ไม่ไหวอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เขาไม่จัดรายการอะไรมันไอ้นักข่าวบอกมันบอกไม่เป็นไรยังไม่เขายังไม่ได้นั่นกับแม่ แม่บอกว่าเขามั่นใจไอ้พวกบัญชีม้าเนี่ยบัญชีม้า
ลอยคู่ ต้องไปต่อเฮ้ย
ถ้าคุณไปสู้แม่
อย่า
เกือบตายหมวกแข็งหลังนี่
เขา
ไอ้เหี้ยคอกิ่งแฟดเจ็ดแม่แฟดยิงกู
ตอนหลัง พี่ก็หา
โอ้เบิร์นอะไรของมันนักหนาวะ
ก็เบอร์แค่นั้นแหละแต่ว่ามันเป็นชื่อแม่
เออ อติเปิดได้ป่ะป๊อปนี่นี่นี่
ตายไปหนึ่ง ไอ้แขวนไม่ทัน
โอ้ โอ้โหย โอ้ย
เอา
ชีวิต
มาไหม มา
คุ้มเลยแรกกูคนเดียว
หนึ่งแรกสี่อะ
พอกิ้งไปแหลมอยู่ฝั่งนู้นคนเดียว
ต้องดันกลางต้องดันกลางสู้
และเซตโตะไม่ช่วยทีมไฟด้วยนะมาเอากูเฉยเลย เฮ้ยไอเวิร์นโอ้โหอยากจะคุยสุดๆอ่ะหลุดอีกแล้วไม่ได้อยากคุย
หลุดคุยอะไรไม่คุยแล้วอย่างนั้นอ่ะ
ก็ดีมันไม่หลุดก่อนหน้านะ <laughs> ถือโอเคถือโอเค
ไม่หลุดไฟสำคัญอะไอ้เหี้ย มึงมาทีก็ไฟสำคัญดีนะโอ้แรงมากไอ้เหี้ยเนี่ยยิงกูเนี่ย
แต่เรามีมังกรไง
ขัดใจ อือฮึ ยิงกันติดไปแล้ว
โอ้ยไกล
ไม่มีใครอยู่
เฮ้ยตายตายน้อง
มันเยอะไงเพื่อนมัน
โอ้โห
โอ้โฮ Aphelios กูไม่ไหว เอ้ย พาตายห่าหมดเลยกูเอ้ย อืม
โอ้ยกดอัน
อืม
ไอ้นั่นคือทำอะไรอะ
แม่งอันติไม่ติด <laughs> อันติไม่ติด
ได้เดี๋ยว ตัวแบกเกมกูกลับมาก่อนแป๊บนึง
ลุงแม่งไม่กลับมาเลยอะ
จบแล้ว นั่นแน่นั่นแน่ แขนหลอก